ประกาศด่วนล่าสุดนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนขยับเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิมซึ่งเมื่อวานเนี่ยหลายพื้นที่นะครับมีอากาศร้อนเป็นส่วนใหญ่ในวันนี้จังหวัดของทุกคนมีอากาศร้อนหรือเปล่าก็ลองเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่เราจะไปดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปเรามาแนะนำเว็บไซต์ดีๆกันก่อนเว็บนี้เป็นสปอนเซอร์ให้กับ channel ของเราเว็บ เค ห้า วิน ดอท คอม เว็บตรงแตกง่ายถอนไม่อั้นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถรับเงินสดทันทีไม่ต้องรอล็อกอินทุกวันรับอั่งเปาฟรีทุกวันถอนง่ายไม่มีอั้นไม่มีล็อกยศศูนย์รวมเกมสนุกมากมายนะครับเล่นง่ายแตกดีเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นฝากถอนระบบออโต้รวดเร็วทันใจและมีแอดมินบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับโปรโมชั่นนะครับสมาชิกใหม่ฝาก ห้าสิบ บาทรับอีก ห้าสิบ บาท และคนไหนนะครับที่มี connection ก็สามารถนำลิงก์ไปแนะนำเพื่อนของเราเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำนะครับวิธีนี้เราก็จะสามารถรับเงินได้หลายทางทั้งการเล่นเกมและการแนะนำเพื่อนนะครับผมแนะนำนะครับเว็บไซต์ตัวนี้ครบจบในที่เดียวเว็บ เค ห้า วิน ดอท คอม นะครับ ซึ่งล่าสุดตอนเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยผมเล่นไปทั้งหมดประมาณ สาม ครั้งประมาณ สิบห้า นาทีผมได้กำไรมาประมาณ สองพัน กว่าบาทเกือบ สามพัน ครั้งแรกเนี่ยผมลงไปประมาณ หนึ่งร้อย บาทยังไม่ได้อะไรในช่วง สอง นาทีแรก แต่หลังจากนั้นผมปรับไป สองร้อย บาทผมได้กลับมาประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทเลยทีเดียวผมบอกเลยว่าเว็บตัวนี้เนี่ยแตกง่ายมากๆนะครับดูตามคลิปวิดีโอทุกคนน่าจะเห็นกันนะครับ ซึ่งคนไหนที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อกับแอดมินแล้วไปสมัครกันได้เลยจะมีแอดมินบริการเราอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปในวันนี้และวันพรุ่งนี้กันต่อนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมก็จะพบว่าพื้นที่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้ท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมาดูแผนที่อากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ก็จะพบว่าในลมระดับล่างมีลมตะวันตกปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนืออีสานภาคกลางและภาคตะวันออก ซึ่งลมตะวันตกดังกล่าวนะครับเขาเป็นลมตะวันตกก็จริงแต่ทำไมฝนตกน้อยลง เนื่องจากลมตะวันตกเขามาจากแผ่นดินใหญ่ซึ่งมันก็จะนำความแห้งความเย็นเข้ามาด้วยดังนั้นไทยตอนบนฝนน้อยและฝุ่นก็จะมากขึ้น แต่ทำไมฝนถึงไม่ตกทั้งๆที่เป็นลมตะวันตกเพราะว่าลมตะวันตกตอนนี้เขาพัดจากอินเดียมาปกคลุมไทยไม่ได้พัดจากมหาสมุทรอินเดียเข้ามาปกคลุมไทยนั่นเองนะครับทำให้ฝนถึงตกน้อยลงไปในช่วงนี้ สำหรับในส่วนของลมบนก็จะพบว่าในพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบนและภาคกลางตอนบนลมบนก็มีการพัดเฉียงขึ้นไป สี่สิบห้า องศาตามลูกศรนะครับเมื่อเป็นแบบนี้พื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานบนและภาคกลางตอนบนก็มีโอกาสนะครับมีฝนตกได้บ้างเป็นบางพื้นที่ต้องรอความชื้นให้มากเพียงพอนะครับเพราะว่าตอนนี้ลมตะวันตกเขาปกคลุมแต่เขานำความเย็นความแห้งเข้ามาไม่ได้นำความชื้นเข้ามาสำหรับในส่วนของอุณหภูมินะครับตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นเนื่องจากลมตะวันตกนำความเย็นเข้ามาแต่ตอนกลางวันอากาศก็จะร้อนเพราะลมตะวันตกเขาปกคลุมก็จริงแต่ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนหรือว่าตัวปั่นความร้อนเขาอยู่ไทยเราดังนั้นตอนกลางวันอากาศก็จะร้อนโดยทั่วไป และหลายพื้นที่มีอากาศร้อนจัดนะครับ ซึ่งมาดูในส่วนของปริมาณน้ำฝนกันต่อนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ก็จะพบว่าส่วนใหญ่ฝนมันก็จะตกในพื้นที่จังหวัดตราดจันทบุรีระยองชลบุรีสระบุรีปราจีนบุรีนครนายกจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีพัทลุงสงขลาและสตูลนะครับสำหรับภาคเหนือก็มีโอกาสมีฝนตกบ้างในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับแต่รวมๆแล้วทั่วไทยในวันนี้และวันพรุ่งนี้ฝนตกน้อยมากๆนะครับและส่วนใหญ่ก็จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ย้ำเลยนะครับว่าในวันนี้และวันพรุ่งนี้ลมตะวันตกปกคลุมก็จริงแต่เขาเป็นลมตะวันตกที่มาจากอินเดียดังนั้นเขาจะนำความแห้งความเย็นเข้ามาไม่ใช่ความชื้นแต่เมื่อไหร่ที่ลมตะวันตกเขามาจากมหาสมุทรอินเดียเขาก็จะนำความชื้นผ่านมหาสมุทรอินเดียเข้ามาปกคลุมไทยเรานั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ